สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดียามเย็นใบบัว
เอาถัง
ว่ายังไงคะ
เอาไอ้ที่ว่าแกเอาไปแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้สาวใบบัวจะทำอะไร ดูพี่ๆนะคะ แม่หวานค่ะพี่ทัพไทยพี่ดอกไม้มายืนรอแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักก็จะ
ปีเพราะว่ามันปีเดียน
เปิดทำการไลฟ์สด 17 นาฬิกานะคะเปิดทำการไลฟ์สด 17 นาฬิกา พี่หลงจะพาเล่นอะไรคะพี่ควานหลงจะพาหนูเล่นอะไรเอ่ย
มันออกมาไม่แต่ปัญหาเลยถ้ากินมากๆไม่มีปัญหาเลย
ดูค่ะดู เฮ้ย พี่ขอนอนด้วยหน่อย พี่หลงจะขอนอนด้วยนะคะ ไปบัวจ้า ตึงคุยตึงคุยตึงคุยเฮ้ยจ๊ะเอ๋ สวัสดีใบบัว ใบบัวสวัสดีนอนกี่หนแล้ววันนี้ฮะ ฮัลโหลกะ <laughs> เฮ้ย
เร็ว
จ๊ะเอ๋
เร็วเร็วมารอดิ
จ๊ะเอ๋ ใบบัวจ้า
รอดิ รอดิวิ่ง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 ถึงเส้นชัย วิ่งถึงเส้นชัยดิ เอาวิ่งดิวิ่งถึงเส้นชัยดิ วิ่ง รอไป
อ่ะพี่
ระบำระบำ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 
ปูให้เสร็จแล้วก็ลองนอน
เฮ้ยนี่ค่ะ เร็ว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 
เดี๋ยวพี่ลงขอพักผ่อนหน่อยนะคะ นอนได้ไหมนอนได้นะ
นะกล้วยดู
เอาเอเอก่อนเอเอพี่ลงเร็ว
นอนเลยนอนเลยขาดแล้ว
เอเอ
ไม่ห้ามนะโอ้
มาดูนะคะ พี่ควานจะได้นอนดีไหมคะดูค่ะ เห็นเปไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะนี่ข้องใจแต่กับเปนี่แหละอ่ะ มานะคะสวัสดียามเย็นทุกๆท่านเลยค่ะนะคะพบกับน้องใบบัวแม่ใบเตยและพี่ๆช้างน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ มาดูนะคะเด็กขี้แกล้งนะคะจะแกล้งพี่ควานอะไรอีก ไปเล่นไปไปเล่นไปเร็วๆ หลังจากที่ซ่อมแซมนะคะโรงช้างให้แล้วนะคะขอบคุณคุณแม่พลอยแก้วนะคะที่ ท่านนะคะ เมตตานะคะ ให้สังกะสีนะคะให้สังกะสีมาลงมุงหลังคาให้พี่ทัพไทยนะคะเนาะก็ตอนนี้ก็ทำเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณคุณแม่พลอยแก้วที่เมตตาสังกะสีมาต่อเติมให้พี่ทัพไทยได้อยู่ร่มเงาจนสดสมบูรณ์นะคะตอนนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานมาถ่ายความน่ารักของใบบัวให้แม่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะดูค่ะ
นอนไปเร็ว
ตอนนี้พี่หลงจะได้นอนดีหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ เอานวดนวดก่อนนวดให้พี่หลงก่อนเร็ว นวดก่อนเร็ว นี่เอเอ เออ่อนอะไร พี่หลงหนูนอนด้วยหน่อยค่ะดูค่ะ หนูนอนด้วยหนูดูอ้อนดูอ้อนดูอ้อนอยากนอนกับเขาดู พี่หลงใบบัวนอนด้วยได้ไหมคะ ดูค่ะดูอ้อนค่ะ นอนด้วยได้ไหมพี่หลงดูค่ะ เห็นเปไม่ได้เลยเด้อค่ะ นี่ หนูจะนอนด้วย หนูนอนด้วยได้ไหมนะคะเห็นไม่ได้ค่ะเปนี่เห็นไม่ได้ค่ะ ดูฉลาดนะฉลาดนะ หนูจะนอนด้วยนะหนูจะนอนด้วยนะ จ้าเอ๋ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม เด็กขี้แกล้งอะมาดูเด็กขี้แกล้งนะคะดูหนูไม่ได้นอนหนูก็จะแกล้งพี่หลงอยู่นี่แหละ ดูดันดูดัน <laughs> เด็กขี้แกล้งเอาไกวไกวเปพี่หลงก่อนเอเอ เอเอก่อน เอเอ เอเอก่อนเร็ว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 เอเอก็ลุก เน่ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เอาไกวเปไกวเปเอเอก่อน ไกวเปก่อน ไหนลูกบอลหนูอยู่ไหนเล่นบอลไหม ลูกบอลอยู่ไหนวะ จะได้ตกเลยนะคะจะดันให้ตกเลยนะคะไม่ตก พี่หลงรู้เกมหนูแล้วดีดีดูเด็กขี้แกล้งดูเด็กขี้แกล้งค่ะแม่แม่อุ้ยดูค่ะไม่ยอมค่ะไม่ยอมดู <laughs> อ่ะรักกันรักกันเอรักกันก่อนรักกันกัน ก่อนงงไว้แล้วเอเอดูดูดูอยู่เป็นอยู่เป็น อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน เอาไกวเป้พี่หลงเอเอ เอเอ ก่อนแล้วลูกแล้ว <laughs> ไม่ยอมค่ะไม่ยอม มันเขี้ยวเขาน่ะสิอยากเล่นด้วยค่ะอยากเล่นด้วย อยากให้เล่นด้วยดูอ้อนค่ะอ้อนพี่ควานหลงนะคะ <laughs> ภารกิจยามเย็นวันนี้นอนพี่หลงเขานอนกี่รอบวันนี้
3 รอบ
โอ้เก่งจังเลยวันนี้นอน3 รอบค่ะแม่แม่วันนี้นอน3 รอบค่ะ โอ้สาวน้อยของเราวันนี้โอ้ดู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  ดูแรงเยอะเด้อค่ะดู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 ค่ะดูคือช้างน้อยตกมันจะแกล้งพี่หลงอีกแล้ว เฮ้ยไหนอะไรลูกบอลก่อนมาอ่ะยิมนาสติกยิมนาสติก อ่ะไม่สนค่ะพี่หลงหนูไม่สน <laughs> หนูอยากได้เปลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา พี่สละให้แล้วเอาไง สละให้แล้วเอาไง ขาดแน่ๆเอาเปพี่หลงขาดแน่ๆเอาแล้วทำไงจะขึ้นเปได้ทีนี้เอาทำไงจะขึ้นได้ทีนี้เอา <laughs> โอ้ยสาวน้อยตุ้ยหนุ่ยเอ้ยนะคะแม่แวะเข้ามาหาหนูบ้างนะคะ 17 นาฬิกานะคะหนูจะทำการเปิดไลฟ์สดทางช่องทาง YouTube ค่ะ เอาเตะบอลให้แม่จ๋าดูก่อนเร็ว ตอนนี้หนูไม่สนใจอะไรเลยค่ะหนูสนใจ แต่เปลพี่หลงอย่างเดียวเลย ดูค่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเตะบอลกับพี่หลงก่อน เตะบอลก่อนแล้ว เตะบอล ไปเตะไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะบอลก่อนเตะบอลก่อนไม่สนเลยค่ะจริงๆเอาจริงๆนะไม่สนเลยตอนนี้ข้องใจกับเปมากเลย <laughs> ข้องใจกับเปมากเลยใช่ไหมฮะเอาเตะลูกเตะ โอ้เตะขาหลังด้วยโอ้โหเก่งจังเลย เตะลูกเตะ เอ้ย เอาเตะบอลกับพี่หลงดีกว่าลูกอ่ะ ไปขึ้นเตะไม่ได้มันเวียนหัวฮะเฮ้ยเฮ้ย เตะขาหลัง เตะบอลเตะบอลเตะบอล ไปลานกว้างๆดูไหม ลูกบอลมันอยู่ในนั้นนะลูกหนูเอาได้ไหม ลูกบอลมันอยู่ในนั้นหนูจะเอาได้ไหมดูสิ ดูค่ะจะเอาลูกบอลได้ไหมหยิบเดินออกมา ฮึบ ฮึบ ฮึบเก่งจังเลยออกแล้วลูกเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก ไปเอามันมาแล้วไปลูกบอลมาก่อน ไปลูกบอลมาก่อนเตะบอลด้วย เตะบอลด้วยเก็บ เก็บแล้วเก็บ เก็บแล้วลูกเก็บ ยามเย็นหนูก็จะเล่นนะคะล้มล้มล้ม <laughs> เอาเก็บไปแล้ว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  อ่ะกอดกอด กอดเตะบอลเตะบอลลูกเตะบอล โอ้เอาใส่ได้ไหมใส่ห่วงยางได้ไหม โอ้ยหนูเก่งจังเลยอะลูกเหนูเตะขาลังเลยนะ นะคะคลิปนี้นะคะก็ดูความน่ารักของน้องใบบัวนะคะทุกๆท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวใบบัวด้วยเด้อค่ะน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะมาดูความน่ารักของน้องๆได้นะคะทางช่องทาง YouTube ใบเตยแฟมิลี่ยินดีต้อนรับสวัสดียามเย็นค่ะทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เออเก่งเหรอลูกเก่งเก่งไหนลูกบอลอยู่ไหน